เดินทางต่อไปยังพื้นที่ตำบลดงกระทงยามศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีนะคะติดตามดูการสูบน้ำป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชน หลังจากที่กรมทรัพยากรน้ำมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 12 นิ้วจำนวน 3 เครื่อง บริเวณคลองสนามโพ 1 เครื่อง บริเวณคลองหาดยาง 2 เครื่อง สูบน้ำจากแม่น้ำปราจีนบุรีผ่านคลองชลประทานไปใช้น้ำดิบในการผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน ก็อันนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนทั้งน้ำประปา แล้วก็สนับสนุนพื้นที่ทางการเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีน้ำเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงสำหรับอุปโภคบริโภคในครัวเรือนและการเกษตรได้ เนื่องจากในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์มักประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ช่วงประสบอุทกภัย ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากการติดตั้งเครื่องสูบน้ำครอบคลุม 4 หมู่บ้าน ได้แก่บ้านท้ายดงหมู่ที่ 4 บ้านดอนใหญ่หมู่ที่ 5 บ้านท้ายสแกหมู่ที่ 6 และบ้านหนองบัวหมูหมู่ที่ 7 จำนวนผู้ใช้น้ำ 849 ครัวเรือน รวม 2,888 คนค่ะ
ตอนนี้ปริมาณน้ำรวมนะคะอยู่ที่ประมาณ53%นะคะใช้การได้31%เพราะฉะนั้นยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้น้ำกันอยู่นะคะ
ค่ะ
เรื่องของนกแอร์นะ